เดี๋ยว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 โอเคโอเคโอเคทุกคนน่าจะได้ยินละนี่คือโหมด RNG ซึ่งทุกคนดู เรามีไททันที่หายากที่สุด ไททันระดับกอลี่แล้วก็กอลี่อีกตัวหนึ่งใช่ไหมใช่ป่ะอ๋อ Exclusive นี่นะโอเค เยี่ยม เป็นโหมดตอนแรกก็เอ้ยมันยากจังเลยอ่ะมันแบบเขาเรียกว่าอะไรมันมันค่อนข้างยากอ่ะมันแบบอืมต้องสุ่มอย่างเงี้ยแต่พอตอนนี้พอตั้งหลักได้คือแบบดีเลยอุ้ย spawn อะไรด้วยอ่ะ Clock Terrain เป็นเหมือนปืนนาฬิกานะฮะแต่ตัวนี้ชื่อ Titan Microphone Man Titan Microphone Clock Man หรือเปล่าบอสมาโหบอสกากมากทุกคนถามจริงอันนี้บอสอันนี้บอสจบเกมใช่ไหมขอขอขอบอสที่โหดกว่านี้ได้ไหมอ่ะขอบอสที่โหดกว่านี้ได้ปะกากมากทุกคนแล้วดูเงินเรายังเหลืออยู่เลยโอเคทุกคนก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะเจ้าตัวนี้นะคะทุกคนนะอ่ะเรามาดูความสามารถคร่าวๆดีกว่าก็ประมาณนี้ทุกคนอันนี้คือยังอัพไม่เต็มนะฮะทุกคนไล่ดูเองแล้วกันเราไม่ได้มาตั้งใจจะมารีวิวแต่เราจะมาแบบโชว์ศักยภาพนะฮะอันนี้คือ Titan Microphone Man ตอนอัพเต็มนะมันมันสุดแค่นี้นะฮะมันมันเลื่อนไม่ได้นะทีนี้ก็อ๋อก็จะมีประมาณนี้ก็ก็จะได้ตัวนี้มาสี่ร้อยด้วยเช่นกันตัวดีมากตัวดีมากตัวดีมากในตอนเราใช้เวลาเล่นไปยี่สิบสี่นาทีห้าสิบหกวิซึ่งกล่องนี้มันขายในตลาดราคาเก้าสิบเก้าเจมดีดีดีจริงๆเลยมันน่าจะแบบให้เราตัวแบบตัวอะไรก็ได้สักตัวเข้าไปแบบเข้าเข้าไปสักตัวหนึ่งอะอะไรอย่างเงี้ยเออแบบให้เข้าไปได้สักตัวหนึ่งอะอันนี้ไม่ได้สักตัวเลยเข้าก็ไม่ได้ด้วยคนสักตัวเลยอะเราคงฆ่าไปห้าพัน toilet แล้วมั้งเนี่ยอุ้ยอ๋อมันรีใหม่เหรอเราใช้เวลาเล่นนานขนาดนั้นเลยเหรอถามจริงขอโชคหน่อยละกันนะขอโชคหน่อยละกันนะโอเคทุกคนลองดูกัน โอ้โห ทุกคน epic ตัวที่กากที่สุด เอ๊ะ หรือว่าไอตัวนี้เราจะเอาเข้าไปเล่นใน map ได้เหรอ เฮ้ย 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 ถามจริงใช่เหรอ ได้เหรอ จริงหรือเปล่า แล้วมันอยู่ไหนล่ะเนี่ย อยู่นี่ หรือว่าเราเอาเข้าไปในนั้นได้เหรอ มันถึง โอเคทุกคน แต่เมื่อโชคเรายังอยู่เรายัง โอ้ เรา เราเข้ามาแค่แบบ วี ไอ พี เราไม่ได้ฟาร์มในโหมดดิว เพราะว่าดิวมันกากแล้วตอนนี้ มีตัวที่เก่งกว่านี้เยอะนะฮะ ดูดิ เราเล่นได้กี่ ได้กี่ tier เองอะ โอเคขอสุ่มสักกล่องนึงแล้วกัน สุ่มในโหมดดิวนี่แหละ กักสุด อ๋อ <laughs> นึกว่าจะกลับบ้าน go back lobby ตอนแรกนึกว่าตรงนั้นมันเป็น ล็อบบี้ซะอีก โถ แล้วเราได้อะไรไหมอะ แบบ finish battle อะไรอย่างเงี้ย ไม่มี โอเค ดี ไม่มี ตอนนี้ Endless ไม่รู้มีใครฟาร์มหรือเปล่านะทุกคน เพราะถ้าเกิด Endless ไม่มีใครฟาร์มแล้วตอนเนี้ย ก็จะดีมากสำหรับพวกผู้เล่นใหม่ๆ ก็ดีสำหรับพวกผู้เล่นใหม่ๆที่ว่าต้องการไต่แรง โอ้โห เดี๋ยว สองร้อยยี่สิบเว็บไปได้ไงก่อน โห อันนี้คือพวกที่ผ่าน Endless คือแบบ พระเจ้า โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ส่วนนี่นะคะก็จะเป็นเสื้อลายไทยนะคะ ที่ผมสั่งเข้ามาใหม่ เอ้ยที่ไม่ใช่สั่งที่ทำใหม่นะคะผม ซึ่งลายก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ รอบนี้เป็นเสื้อไม่มีตำหนิด้วยนะ ดู ไม่มีตำหนิเลยนะฮะ โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย หนุนเสื้อผมด้วย บาย